สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้มีข่าวด่วนข่าวใหญ่นะฮะ บักต้นแคนดี้กลับมาอีกแล้วนะครับผม ตอนนี้วิธีการทำนะฮะ ง่ายๆเลยฮะ ใช้ครีมครับผมนะ แล้วก็มีกระรอกครับ สูตรเดิมเลยครับผม บักแคนดี้กลับมาแล้วครับผม นะ โอ้โห คือกระรอกกลับมานะฮะ คือเขาเขียนว่า เฮ้ย ไม่นับอีเวนต์นะ แต่นี่ฮะ ผมทำอยู่ครับตอนนี้ จะเห็นนะครับว่าเนี่ย แคนดี้มาเต็มเลยครับทุกคน ทำได้จริงนะ เนี่ย แคนดี้มาเต็มเลยทุกคน โอ้โห ตอนนี้คือบั๊กกลับมาแล้วนะฮะ นี่ครับผมวางไปเมล็ดเดียวนะครับ อันนั้นคือต้นที่เหลือของผมนะฮะ นี่เลยครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ใช้ครีมครับ ต้องมีครีมเยอะๆครับ นี่ฮะ ผมมี3เมล็ดแล้วตอนนี้ 1 2 3 ไปครับ นี่เลยฮะ <laughs> บัคแคนดี้กลับมาแล้วแต่ต้องมีครีม คือมันทำได้ทุกต้นเลยนะฮะ ตอนนี้นะ ทำได้ทุกต้นเลย ย้ำว่าทำได้ทุกต้นนะครับ คือเนี่ย เราเรื่อยๆเลย 1 2 3 อ่ะ คือถ้าเกิดว่ามันติดบั๊กเวลาเราเก็บมาเนี่ย ต้นมันจะไม่หายนะ จากที่ผมสังเกตนะครับ ดูได้จากคลิปได้เลยนะฮะ ใช้กระรอก ปึ๊บ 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 อันนี้ก็คือไม่ได้ เห็นไหม 4 ต้นแล้วครับ อันนี้ โอ้โห <laughs> รีบนะครับ เดี๋ยวแก้นะ อันนี้เวอร์ชันล่าสุดเลย ไม่ต้องหาเซิร์ฟเก่านะทุกคน เวอร์ชันล่าสุดเลยนะครับผม อันนี้ นี่ฮะ นี่ นี่ ก็คือวางอะฮะ นี่ฮะ 5 ต้นแล้วฮะ ตอนนี้ วางเลยฮะ วางไป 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 รดน้ำครับตอนนี้ โอ้โห นะ นี่ฮะ ผมกำลังรีบทำให้ทุกคนดูเลยนะฮะ เวอร์ชัน 1.4.10 นะครับ นี่ฮะ นี่ นะ ผมไม่มั่นใจว่ามันเป็นที่กระรอกไหม แต่น่าจะใช่นะ เพราะว่าเหมือนแบบมันวางแล้วมันเมล็ดยังอยู่อะ นะ โอเค ไม่รู้ว่าแก้ได้ไหม แต่สูตรเดิมเลยครับผม นี่ครับ มี 5 นะฮะ ตอนนี้ เก็บมาฮะ เก็บมาเลย เก็บมา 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 โอเค 5 เมล็ดฮะ ปึ๊บ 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 5 เหมือนเดิม โอเค ก็มีจังหวะติดไม่ติดนะครับผม ทำมา ทำ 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 ครับผม ทำเลย นี่ครับ 2 นี่ฮะ 3 4 5 เอา 5 เหมือนเดิม 1 2 3 4 เอา 5 โอเค อู้ ได้ต้นใหญ่ ต้นใหญ่ปะ เดี๋ยวต้นใหญ่เก็บไว้นะครับ ลดไปก่อนฮะตอนนี้ เดี๋ยวดูว่าต้นใหญ่ขนาดไหน อุ้ยใหญ่มาก คือตอนนี้ผมกำลังทำทดลองวิทยาศาสตร์ผลต้น <laughs> โอเคนะฮะ ตอนนี้ผมกำลังทดลองวิทยาศาสตร์นะฮะ เรื่อง เอ้ย ต้นใหญ่กับ ผล โอเคนะฮะ ต้นใหญ่กับต้นเล็กเนี่ย มันมีผลในการทำให้แคนดี้เนี่ย ไอ้นี่มันขึ้นไหมนะฮะ อุ้ย โอ้โห ติดเมล็ดอีกแล้ว โอ้โห <laughs> คือผมกำลังทดลองวิทยาศาสตร์ว่ามันมีผลทำให้แบบ ต้นเนี่ย โอเคนะฮะ ต้นใหญ่กับต้นเล็กเนี่ย มันมีผลทำให้ผลเนี่ยมันใหญ่ขึ้นไหม กำลังทดลองอยู่ตรงนั้น แต่บั๊กมาพอดีฮะ ตอนนี้ 5 เมล็ดแล้ว โอ้โห นี่ฮะ ตอนนี้กลายเป็น 6 แล้ว นี่ฮะ ตรงนี้ 7 1 2 3 4 5 6 7 โอ้โห ดรอปมาอีกแล้ว เฮ้ย วางไม่ได้ โอ้โห มาเต็มเลยทุกคน โอ้โห โอ้โห โอ้ รีบไปทำกันนะทุกคน มีกระรอกนะเนี่ย ติดเต็มเลยตรงนี้ โอ้โห ไม่รวยตอนนี้รวยตอนไหนครับเนี่ย ย้ำนะฮะว่า ID ต้องมีแคนดี้นะฮะ นี่เลย นี่ นี่ นี่ฮะ นี่ เอาให้ทุกคนดูเลยครับ นี่ฮะ โอ้โห นี่ครับเมล็ด นี่ครับเมล็ดฮะ ตอนนี้มี 10 แล้วครับผม วางไปเลยฮะ นี่ฮะ โอ้โห โอ้ โอ้ แคนดี้ โอ้โห โอ้ ทุกคน คือผมว่าต้องรีบวางเยอะๆนะ มันน่าจะได้เยอะอะครับตอนนี้นะ เนี่ย แล้วก็เก็บมาฮะ แต่ โอ้โห แล้วครีมผมจะพอไหมเนี่ย ต้องผลิตครีมแบบด่วนๆนะ ตอนนี้เมล็ดผมมี 16 เมล็ดแล้ว โอ้โอ้โอ้ โอ้ วางไป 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 วางไปรัวๆ วางไปรัวๆ โอ้โห นี่ฮะ ตอนนี้ 16 เมล็ด โอ้ แคนดี้ แคนดี้ นี่ฮะ เก็บรัวๆเลยตอนนี้ โอ้โห เก็บครับ เก็บ เก็บเลย เก็บ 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 เก็บมา เก็บ 21 เมล็ด โอ้ วางไปเลยครับตอนนี้ เยอะไปหมดแล้วครับ candy โอ้ วางครับวาง ตอนนี้ โอ้โห โอ้ candy ผม candy ผม candy ผม โอ้ โอ้ candy โอ้ candy ครับตอนนี้ มหกรรม candy มากๆฮะ มหกรรม candy มากๆ โอ้ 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 ตอนนี้ รัวๆ ครีมจะหมด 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 ตอนนี้ฮะครีมจะหมด ตอนนี้กลายเป็นกี่เมล็ดแล้ว โอ้ โอ้ นะ ตอนนี้ 24 เมล็ดแล้วครับผมนะ วางต่อฮะ วางต่อ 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 วางต่อเลย ขอต่ออีก ต่ออีก <laughs> ขอต่ออีกนะ โอเค โอ้ โอ้ ทุกคนทำได้จริง ทำได้จริง ต้นใหญ่มาด้วย เดี๋ยวเก็บต้นใหญ่ไว้เลย อู้ ทำได้จริง ทำได้จริง แต่ครีมผมจะหมดฮะตอนนี้ เอาต้นใหญ่ออกมาก่อน อันนี้ใหญ่ปะอ่ะ ต้นใหญ่ครับ ที่เหลือเก็บ เก็บ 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 ก็คือกระรอกยังไม่ได้แก้แล้ว อันนี้เป็นเวอร์ชั่นล่าสุดเลยฮะ รีบนะครับผมนะ 1.4.1.4.10 นะฮะ นี่ครับ drop กันแบบรัวๆ รัวกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะ ตอนนี้กลายเป็น 28 เมล็ดแล้ว วางไป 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 ปึ๊บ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  ทำให้ดู ทำให้ดู อันนี้ไม่ได้ใช้บั๊กนะทุกคนนะ ปกติเลยนะฮะ เหมือนรอบที่แล้วเลยที่ทำได้ฮะ นี่ฮะ วางมา วางมา ปึ๊บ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  ลดมา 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 โอ้โห candy โอ้โห นี่ candy ผมจะเต็มสวนแล้วทุกคน โอ้โห โอ้ เอาครีมเก็บ เอาครีมเก็บมา ครีมเก็บมา ปึ๊บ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  เก็บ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  เก็บเลยครับ เก็บเลย เก็บเลย เก็บเลยตอนนี้ เก็บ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  โอ้ ตอนนี้เมื่อกี้เรา28นะฮะ ตอนนี้กลายมาเป็น 40 ไม่ใช่ 40 30 30 แล้ว ครีมผมจะหมด โอเค ครีมจะหมดฮะตอนนี้ รีบวางเลยฮะตอนนี้ โอเค อ่ะ เดี๋ยวผมทำให้หมดครีมเลย ตอนนี้ได้ไม่กี่ต้นแล้ว เอาตรงนี้ไม่โตสักที โอเค เก็บมา 30 36 36 36 36 แล้วทุกคน 36 แล้ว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 ครับ โอเคครับ 36 แล้ว โอเค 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 มา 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 ตอนนี้ ลดมา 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 ลดมาฮะ ลดมา ลดมาด่วนๆ ลดมาด่วนๆเลย ลดมา ลดมา โอเค ลดเลย ลดเลย ลดด่วนๆครับ ลดด่วนๆ โอเคครับ โอ้ ต้นใหญ่มาอีกแล้ว โอเค ได้ต้นใหญ่มาเก็บไว้ โอเคครับ โอเค ลดมา แล้วก็เก็บมา เก็บมา เก็บมา เก็บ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 มาครับ เก็บ เก็บด่วน เก็บ เก็บเลย เก็บ เก็บเลย เก็บเลย เก็บ เก็บมา โอเค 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 เก็บ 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 โอเคครับ โอเคครับ โอเค เก็บ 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 เก็บเลย ตอนนี้ครีมผมหมดแล้วฮะ จาก 200 <laughs> เก็บมา โอ้ โอ้ ทุกคน โอ้ แคนดี้ มหกรรมแคนดี้ฮะตอนนี้ โอเคครับ ครีมหมดฮะตอนนี้ โอเคนะ อันนี้ผมออกเกมเข้าใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าต้นแคนดี้ยังอยู่เหมือนเดิมฮะ ผมมีเมล็ดแคนดี้ 30 เมล็ดเหมือนเดิมเลย นี่ฮะ อ่ะ เดี๋ยววางให้ทุกคนดูเลยนะ นี่ฮะ ตอนนี้ผมมีแคนดี้อยู่ 30 กว่าเมล็ดเหมือนเดิมเลยครับผม <laughs> เดี๋ยววางให้ทุกคนดูเลย <laughs> วางได้เหมือนเดิมแล้วต้นใหญ่ยังอยู่ด้วย นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ยังอยู่เหมือนเดิมเลย โอ้ นี่ฮะ เยอะมากครับ แคนดี้ฮะ โอ้ โอ้ นี่ฮะ วางเลยครับ วางเลย อยู่เหมือนเดิมครับ อยู่เหมือนเดิมเลย เยอะมาก เยอะมากครับแคนดี้ โอ้ โอ้ เยอะ เยอะ ตอนนี้ฮะ ผลิตครีมอย่างเดียวเลย <laughs> ผลิตครีมอย่างเดียวตอนนี้ โอ้โห โอ้โห เหลือครีม โอ้ โอ้ ครีม ครีม ครีมครับ ครีม โอเค 25 นาทีแล้ว อ่ะ ประมาณนี้ครับ คลิปนี้ไปทำกันได้นะครับผมนะ โอ้โห แคนดี้ผมเต็มสวนเลยฮะตอนนี้ โอ้โห ดูครับ <laughs> เจอกันครับผม สวัสดีครับ